สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเฟิร์นกับครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสร้า
ศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ
งสรรค์ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะครูเมย์
คุณเรย์จะพาเด็กมาครับพัดกันนั่นเอง แต่ว่าเราไม่ได้เป็นพัดธรรมดานะ
โอ้ เราเป็นพัดมาจากอะไรคะ
ประเทศอะไรคะ
ญี่ปุ่นค่ะ เราจะทำพัดญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ง่ายๆเลย
ใช่แล้ว
อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คือ
กระดาษสีนั่นเองค่ะ
หรือถ้าใครไม่มีกระดาษสีสามารถใช้ A4 ธรรมดาได้ไหมคะคุณครูเมย์
ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าคุณเมย์จะให้เด็กเพิ่มความสวยงามโดยการระบายสีลงไปวาดภาพสวยๆหรือว่าภาพที่เด็กชอบนะคะ ลงไปในกระดาษของตัวเองนะคะ
กระดาษสีก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเฟิร์นกับครูเมย์จะมาสาธิตให้ดูนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ
กาวนั่นเองค่ะ
สามารถใช้ได้กาวได้หลายชนิดเลยนะคะครูเฟิร์นกับครูเมย์เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ
ง่ายๆ
หรือบางบ้านอาจจะมี กาวสองหน้านะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ
โอ้
อ่ะพร้อมหรือยังกันเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มจากการตกแต่งพัดกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเล
ได้เลย
ย เดี๋ยวครูเฟิร์นจะทำพัดง่ายๆนะคะ ครูเฟิร์นจะวาดดอกไม้
คุณจะเป็นสายรุ้งแล้วกัน
ครูเฟิร์นจะทำดอกเดียวเลยนะใหญ่ๆ เด็กๆก็สามารถทำตามจินตนาการตัวเองได้เลยนะคะ ชอบอะไรก็วาดลงไปได้เลย
แล้วเราก็ให้คนอื่น เราจะไม่เห็น
ต่อเลย
รูปภาพของครูเฟิร์นกับครูเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือ พับให้เป็นพัดนั่นเองค่ะ ครูเฟิร์น เราจะพับเป็นแนวนอน
เราจะพับแนวนอนเพื่อว่า
โอเค
พับจะได้กว้างๆนะคะเด็กๆพับสลับไปสลับมานะคะครูเฟิร์นจะพับ
เอาด้านที่ตัวเองตกแต่งนะคะกลับไว้ข้างหลังค่ะ
ขนาดของใบพับนะคะจะใหญ่หรือจะเล็กขึ้นอยู่กับเวลาที่เด็กๆพับนะคะ ถ้าอยากได้ใหญ่ก็พับใหญ่ แต่ถ้าอยากได้เล็กก็พับเล็กนะคะเด็กๆ เราจะพับกลับไปกลับมานะคะ
กลับด้านหนึ่งครั้งแล้วก็กลับด้าน
กลับด้าน แล้วก็พับตามรอยเดิม ให้เท่ากันนะคะ ให้เท่ากับรอยเดิม
ได้ครั้งหนึ่งแล้วก็
กลับอีก
กลับกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะ
สุดกระดาษ
สุดกระดาษนะคะ ไปเลย
เด็กต้องกดกระดาษด้วยนะคะ
หรือใครมีไม้บรรทัดสามารถใช้ไม้บรรทัดช่วยกรีดได้นะคะเด็กๆ
จากนั้นทำยังไงต่อคะครูเมย์
เราก็พับครึ่งค่ะ ดูจากกึ่งกลางของกระดาษ
พับครึ่งนะ
ถ้าเราไม่รู้กึ่งกลางเป็นยังไง เราเอาปลายทั้งสองด้าน ด้านนี้ ซ้ายของเด็กๆ ขวาของเด็กๆ ชนเข้าหากัน
ชนกันแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆกดกระดาษลงไป
นี่นะ แล้วก็กดก้นของเขาลงไปที่จับ เขาจะกลายเป็นที่จับของเราทันที โอเค
ได้แล้ว ตอนนี้เราจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ได้กึ่งกลางแล้ว อ้าว แล้วจะทำยังไงให้มันติดกันคะ
โอ้ เราก็ต้องใช้
กาว
กา วหรือว่ากาวสองหน้าที่เด็กๆมีนั่นเองที่เราเตรียมไว้นะคะ ทาลงไปแล้วก็ติด ลงไปนะคะ ครูเฟิร์นกับครูเมย์จะทากาวนะ
ว้าว สวยเนี่ย คุณใช้กาวนี้ก็ได้ หรือกาวนี้
ทาให้ทั่วด้านใดด้านหนึ่งนะคะเด็กๆ แล้วก็ พับลงไป
ประกบเข้าไป
ประกบกัน รอให้แห้งสักครู่นะคะ
เด็กไม่ต้องกลัวมือเลอะนะคะ
พับไว้ก่อน
คุณเมย์ก็ติดแล้วนะ
ของครูเฟิร์นติดแล้วเห็นไหม
นี่ค่ะ
เมื่อเรากางพัดออกไหมคะรูปที่เราวาดก็จะอยู่ตรงนี้เป็นลายของพัดนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราไม่ได้วาดก็จะไม่มีลายแต่ถ้าเด็กๆอยากให้พัดมีลายทั้งสองด้านก็ต้อง
วาดและระบายสี
วาดแล้วก็ระบายทั้งสองด้านนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะพัดญี่ปุ่นของเราง่ายไหมคะเด็กๆ
ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สวยด้วย
ก็เสร็จลงไปแล้วนะคะสำหรับ พัดญี่ปุ่นของเรานะคะไหนลองพัดดูซิใช้งานได้จริงหรือเปล่า
พัดให้เหมือนคนญี่ปุ่นด้วยนะคะ
อ๋อใช้งานได้จริงด้วยนะคะพัดแล้วมีลมเย็นด้วย สำหรับกิจกรรมนี้นะคะกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราถ้าเด็กๆได้ลองฝึกพับพัดดูนะคะจะช่วยเสริมสร้างอะไรบ้างคะครูเมย์
ได้เสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กของเราให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะโดยการหยิบจับและก็พับกระดาษนั่นเองค่ะ
อ๋อแล้วรวมถึงการกดและรีดกระดาษให้แบนด้วยใช่ไหมคะ
เราจะได้เขียนหนังสือได้ สวยมากขึ้นนั่นเอง
อ๋ออีกอย่างหนึ่งยังเสริมสร้างจินตนาการแล้วก็
ความคิดสร้างสรรค์ค่ะในการออกแบบลวดลายพัดของตัวเองระบายสีตามจินตนาการที่เด็กชอบนะคะ
เห็นไหมคะกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมสามารถพัฒนา ความคิดแล้วก็ร่างกายของเด็กๆได้ด้วยนะคะเด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ แล้วถ่ายรูปมาฝากคุณครูบ้างนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นกับครูเมย์ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อน